มุ่งในการที่จะมาเปิดตัวยาง Toyo Open Country A T สาม จำลอง station ไว้สาม station ในการที่จะทดสอบกับยางรุ่นนี้ เขาได้การดีไซน์องศาดอกยางเนี่ยให้หินเนี่ยกรวดจะไม่ติดที่ร่องยาง มันเกินความคาดหมายของยาง Open Country A T สาม จริงๆ สวัสดีครับ พบกับผมเฮียป้อจันทบุรีไทยยางยนต์อีกเช่นเคยครับ อี พี นี้ก็จะมารีวิวแล้วก็มาแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่นะครับในแบรนด์โตโยไทยซึ่งเป็นแบรนด์ที่นำเข้าโดยบริษัทตอสยามคอมเมอร์เชียลประเทศไทยนะครับซึ่งผมได้รับเชิญไทยยางยนต์เนี่ยได้รับเชิญไป test ยางนะครับที่สนามกลางปีสปีดเวย์นะครับที่จังหวัดกาญจนบุรีที่ผ่านมานะครับก็สร้างความมั่นใจแล้วก็สร้างความประทับใจเป็นอย่างมาก ทางต่อสยามเนี่ยนะครับมุ่งในการที่จะมาเปิดตัวยาง Toyo Open Country A T สาม ซึ่งด้านซ้ายมือผมเนี่ยจะเป็น Toyo Open Country R T นะครับซึ่งเป็นแบรนด์ที่ต่อสยามเนี่ยเปิดตัวจัดจำหน่ายมาในประเทศไทยตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา ซึ่งต้องยอมรับว่ากระแสตอบรับค่อนข้างดี ทางบริษัทเนี่ยสินค้าเข้ามาจากญี่ปุ่นเนี่ยมาไม่ค่อยทัน dealer ในเมืองไทยขายนะครับยาง Open Country A T สาม เนี่ยทีมงานต่อสยามเนี่ยนะครับก็ได้มีการจำลอง station ไว้สาม station ในการที่จะทดสอบกับยางรุ่นนี้ station แรกเนี่ยก็คือจะเป็นทางลูกรังนะครับซึ่งมีหินกรวดลอยๆทางฝ่ายเทคนิคของญี่ปุ่นเนี่ยประชาสัมพันธ์นะครับเขาได้การดีไซน์องศาดอกยางเนี่ยให้หินเนี่ยกรวดจะไม่ติดที่ร่องยางเขา present ก่อนที่เราจะ test นะฮะแต่หลังจาก test แล้ว station แรกเนี่ยรถจอดเนี่ยอันดับแรกผมลงไปดูคือไปดูว่ามันมีกรวดติดอยู่ที่ร่องยางหรือไม่ทั้งสี่เส้นปรากฏว่าต้องใช้คำว่าแทบไม่มีเลยเส้นผมเจอเพียงแค่เส้นเดียวซึ่งมีกรวดคาอยู่ในสี่เส้นเนี่ยอีกสามเส้นเนี่ยไม่มีกรวดคาอยู่ที่ร่องยางเลย station ที่สองก็คือจะเป็น station คอนกรีตแต่ละคอนกรีตแน่นอนจะมีรอยต่อของคอนกรีตเพื่อต้องการที่สัมผัสถึงความเงียบขณะผ่านถนนคอนกรีตแล้วก็การผ่านข้อต่อนะฮะว่าจะ smooth ขนาดไหนปกติยางทั่วไปเวลาผ่านถนนคอนกรีตเนี่ยเราจะได้ยินสัมผัสในเรื่องของของเสียงนะเสียงมันจะครืดพรืดไปอย่างเงี้ยซึ่งต้องยอมรับว่าตัว Open Country A T สาม เนี่ยการทำสูตรของเนื้อยางหน้ายางมาเนี่ยค่อนข้างตัดเสียงตรงนั้นออกไปได้เยอะซึ่งเราสัมผัสได้ไหมสัมผัสได้แต่ว่าน้อยกว่ายาง เอ ที หลายๆแบรนด์มากๆ ส่วน station ที่สามเนี่ยเป็น station ของทางที่เป็นทางถนนที่เสียเนี่ยมีหลุมมีบ่อเนี่ยเขาก็ให้ขับไปเนี่ยผ่านหลุมบ่อไปเนี่ย test กับรถยนต์ที่ช่วงล่างที่เป็น standard โอ อี จากโรงงานเลยนะครับไม่มีการปรับแต่งช่วงล่างทุกคันการผ่านหลุมการหยอดหลุมทุกอย่างเนี่ยเราเราสัมผัสได้จากคนขับนะสัมผัสได้ว่ามันมีความยืดหยุ่นนะครับในการที่จะลงลงหลุมลงบ่อเล็กๆหรือว่าผ่านบ่อผ่านหลุมไปเนี่ยการขับขี่เนี่ยขับขี่ได้ smooth ได้สบายขึ้นจากการทดสอบมาทั้งสาม station เนี่ยต้องเรียนท่านผู้ชมว่ามันเกินความคาดหมายของยาง Open Country เอ ที สาม จริงๆ เป็นยางที่อีกรุ่นหนึ่งอีกแบรนด์หนึ่ง Toyota ที่น่าจะสร้างกระแสตอบรับได้ดี ตัว ที ก็แน่นอนครับก็เป็นดอกยางที่หยาบขึ้นกว่าตัว เอ ที เล็กน้อยก็เหมาะกับผู้ใช้รถยนต์เนี่ยเน้นในการวิ่งถนนที่ต้องการตะกุยมากขึ้นตัวนี้ก็มีการ test เหมือนกันก็ให้ให้นักแข่งระดับประเทศนะฮะเป็นแชมป์ประเทศไทยเนี่ยมามาขับแล้วก็ให้ทาง dealer เนี่ยได้นั่งกันก็ต้องยอมรับว่าเสียวท้องมากครับเพราะว่าเขาเขาทำความเร็วแล้วเขาเจอหลุมเขาเหินเขาเจอเนินเนี่ยเขาเหินให้เราแบบให้เราสัมผัสได้เลยว่าเขาสามารถ control ได้ในความเร็วในถนนที่เป็นลูกรังเนี่ยได้ค่อนข้างเอาอยู่นะครับส่วนหนึ่งแน่ๆนอนคือฝีมือเขาดีแน่ส่วนที่สองผมเชื่อว่ายางก็เป็นตัวแปรสำคัญเหมือนกันถ้ายางไม่ดีผมเชื่อว่าหลายๆโค้งหลายๆ jump ที่เขาพา dealer เข้าไปนั่งผมมองว่าหลุดแน่ทำให้เราเนี่ยมั่นใจในการที่จะมา present สินค้าตัวนี้ให้กับผู้ใช้รถแล้วก็ลูกค้าของเรายางยางสองดอกนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันแบ่งการใช้งานอย่างชัดเจนนะครับว่าหนึ่งวิ่งทางลูกรังในระดับหนึ่ง สองวิ่งทางที่เป็นทางลุยมากขึ้นส่วนลายดอกยางเนี่ยหรือว่าการดีไซน์แก้มยางเนี่ยผมมองว่าเขาดีไซน์มาค่อนข้างดีนะครับมันมีไหล่ยางมันมีอะไรที่มี rim guard อะไรที่จะไปรัดทำให้ทำให้ประกอบแม็กแล้วเนี่ยทำให้ทรงยางดูเนี่ยค่อนข้างสวยต้องยอมรับว่าแนวออฟโรดเนี่ยกระแสออฟโรดในเมืองไทยเนี่ยดีอย่างต่อเนื่องมาเนี่ยไม่ต่ำกว่าประมาณ ห้าหก ปีแล้วครับแล้วก็ผมมองว่าไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ยางรถยนต์ก็ดีหรือว่าแบรนด์ล้อแม็กก็ดีเนี่ยก็พยายามที่จะมาชิงตลาดกับกลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้ ทำให้มีการเอา Product ที่เป็นยาง เอ ที อาร์ ที เอ็ม ที เนี่ยเข้ามาเสิร์ฟลูกค้าในประเทศไทยมากขึ้นกระแสมาดีแน่ครับ คือที่คุย engineer เนี่ยหลักๆเลยเนี่ยที่ที่แลกเปลี่ยนความข้อคิดเห็นกันนะครับในเรื่องของ การดีไซน์ เนื้อยางดอกยาง นะครับแก้มยางโครงสร้างยางคุณภาพยางเนี่ยเราเราบอกเขาว่าคุณทำได้ดีแล้วแต่จุดที่อยากที่จะให้พัฒนาขึ้นเนี่ยนะก็อยากให้ทราบการใช้งานของรถที่ใช้งานในพื้นที่ของประเทศไทยเนี่ยว่าผู้ใช้รถยนต์ออฟโรดเนี่ยไม่ใช่ว่าใช้เพื่อที่จะแต่งเป็นรถเบาๆรถส่วนตัวแล้วเข้าป่าอย่างเดียวไม่ใช่ฮะเขาใช้งานในธุรกิจด้วยนะฮะอย่างเช่นชาวสวนเนี่ยซึ่งผมอยู่จันทบุรีเนี่ยกลุ่มชาวสวนจะเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักอย่างเช่นชาวสวนเนี่ยใช้เวลาหน้าผลไม้ก็เป็นรถที่บรรทุกผลไม้ซึ่งจะต้องรับโหลดเนี่ยประมาณตันห้าถึงสองตันห้าผมเลยให้ข้อคิดเห็นเขาว่าสำหรับไซส์บางไซส์ที่สำหรับ เป็นกลุ่มรถเฉพาะพวกนี้เนี่ยควรจะปรับโครงสร้างชั้นผ้าใบให้ให้เป็นอัตราผ้าใบสิบชั้นเพื่อที่จะรองรับกับลูกค้ากลุ่มนี้ได้ใส่ไปแล้วยางเนี่ยทนใช้ได้ครบระยะของการเปลี่ยนเนี่ยผมเชื่อว่าเขาก็จะกลับมาใช้ยางต่อในแบรนด์นั้นๆต่อถ้าลูกค้าเปลี่ยนยางกับไทยยางยนต์เนี่ยในแบรนด์โตโยก็ดีหรือนิโตก็ดีนะครับหรือนันกังก็ดีเนี่ยเรามีการประกันยางทุกกรณีนะฮะไม่ว่าจะเป็นทิ่มทะลุตำแตกทุกกรณีภายในหกสิบวันเนี่ยเราสามารถที่จะเคลมเปลี่ยนได้เลยทั้งเส้นซึ่งอันนี้มันจะเป็นอะไรที่ทางตอสยามเนี่ยเข้ามาดูแลลูกค้าหรือว่าแม้กระทั่งยางออฟโรดเนี่ยเราได้มีการสั่งมาเพื่อมาเตรียมบริการลูกค้าทุกดอกนะฮะถ้าลูกค้าท่านใด สนใจก็สามารถที่จะ inbox หรือสอบถามเข้ามาได้ครับวันนี้ขอบคุณนะฮะแล้วก็ที่ได้ติดตามชม คลิปดีๆแบบนี้ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมเฮียป้อไทยยนต์และทีมงานด้วยวันนี้ขอบคุณและลาไปก่อนสวัสดีครับ